สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยูโรจบได้วันเดียว พรีซีซั่นของทีมสโมสรเริ่มต่อทันทีนะครับ เมื่อคืนนี้ Manchester United ลงอุ่นเครื่องนัดแรก บุกไปแพ้โรเซนบอร์กของนอร์เวย์หนึ่งประตูต่อศูนย์ผีโดนเผาเครื่องตั้งแต่นัดแรกเลยนะครับ เอริคเทนฮากไม่พอใจนะนะ แค่ลงอุ่นนัดแรกนะครับ แพ้เทนฮากไม่พอใจ บอกเล่นแบบนี้ไม่มีมาตรฐานแมนยูเลยเว้ยเฮ้ยอ่ะ ปีศาจแดงเนี่ยเขาเริ่มอุ่นเร็วเพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาต้องเล่น Community Shield กับแมนซิตี้ที่เวมบลีย์นะครับ สิบ สิงหาคม เหลืออีกแค่ สาม สัปดาห์เท่านั้นเองนะครับ แป๊บๆนะฤดูกาลพรีเมียร์ลีกเนี่ยเปิด สิบหก สิงหา เวลาไม่รอท่านะครับท่านผู้ชมครับ ลิเวอร์พูลสัปดาห์หน้าก็จะยกทีมไปทัวร์อเมริกานะครับ ลงแข่ง สาม นัด มีเกมอุ่นกับอาร์เซนอลและแมนยูซะด้วยนะ พรีซีซั่นเกมแรกของปีศาจแดง เมื่อคืนนี้นะครับ เขาเลือกอุ่นกับโรเซนบอร์ก เพราะว่าอยากทดสอบสภาพความฟิต คือบอลลีกนอร์เวย์ตอนนี้เล่นอยู่ เพราะฉะนั้นนักเตะโรเซนบอร์กฟิตกว่าแมนยูแน่นอนนะครับ ครึ่งแรกแมนยูมีตัวดังหลายคนนะครับ กองหลังเนี่ยมีจอห์นนี่เอแวนส์ มีอารอนวานบิสซาก้า กลางรับ สอง ตัวให้คาซิมิโร่เล่นคู่กับเมสันเมาท์ มาคัสแรชฟอร์ดเล่นตัวรุกฝั่งซ้ายนะครับ ฮันนิบาลเมบรีลงด้วยนะครับ ส่วนหน้าเป้าเนี่ยเป็นดาวรุ่งอีธานวิทลี่นะ ครึ่งแรกแมนยูอืดตามคาด เพราะว่าเพิ่งกลับมาซ้อมได้ไม่กี่วันนะครับท่านผู้ชมครับ ความฟิตมันแค่ครึ่งเดียวอะนะ โรเซนบอกยิงชนเสาชนคานอย่างละครั้ง ประตูสำรองผีนะครับ ราเด็กวิเทคเซฟช่วยหลายลูกเลย นาทีที่ สิบแปด คาเซมิโร่เกือบเดี้ยงนะครับ โดนโทมัสเนมชิกหลังโรเซนบอกพุ่งเสียบ เปิดปุ่มเข้าใส่นะครับเตะเข้าไปเนี่ยต่ำกว่าเข่าขวานิดเดียวเองนะครับ เกือบไปแล้วคือถ้าถ้าเตะสูงกว่านี้อีกหน่อยนะเข้าเข่าคาเซมิโร่เลยนะครับท่านผู้ชมครับ คือถ้าเป็นเกมปกติอย่างเป็นทางการเนี่ยเนมชิกโดนไล่ออกไปแล้วนะส่วนคาเซมิโร่โชคดีนะครับที่ไม่เจ็บนะครับเล่นต่อจนจบครึ่งแรกได้ แคล้วคลาดไปนะครึ่งหลังแมนยูเปลี่ยน สิบ คนเหลือประตูวีเทคไว้คนเดียวนะครับ นอกนั้นเด็กลงหมด โรเซนบอกมีโอกาสเรื่อยๆนะครับ โทเบียสบอร์คีตซัดโดนวีเทคปัดชนสามเหลี่ยมไปลูกหนึ่ง ส่วนผีมีลุ้นจากลูกยิงของอีธานเอนนิสโดนประตูเซฟนะครับ เกมทำท่าว่าจะเสมอ ศูนย์ศูนย์ จนกระทั่งช่วงทดเวลา นาที เก้าสิบสาม นะครับ โรเซนบอกมาได้ประตูชัยนะครับจากโนอาโฮมนะลูกนี้มีตัวยิงติดบล็อกก่อนนะครับ แล้วโฮมตามซ้ำดาบสองเข้าไป จบเกมโรเซนบอกชนะแมนยูหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ หลังเกมถึงจะเป็นนัดอุ่นเครื่อง แถมเป็นเกมแรกของพรีซีซั่นซึ่งสภาพนักเตะมันยังไม่เข้าที่นะครับ แต่เอริคเทนฮากบ่นอุบเลย บอกลูกทีมเล่นน่าผิดหวังนะแมนยูเนี่ยมีมาตรฐานที่ลงเล่นต้องเน้นเอาชนะทุกนัด ไม่ใช่ลงไปแพ้นะโอเค ถ้าคุณชนะไม่ได้ก็ต้องไม่แพ้แบบนี้นะต้องไม่มาเสียประตูในวินาทีสุดท้ายแบบวันนี้ มันใช้ไม่ได้นะเขารู้ว่าทุกคนยังฟิตไม่ถึงแต่คุณเป็นนักเตะแมนยู คุณควรจะเล่นดีกว่านี้เยอะ เขาเรียกร้องจากลูกทีมสูงนะครับบอกมาตรฐานมันต้องได้ไม่ใช่มาเล่น ปอแปะปอแปะแบบนี้นะ ปีศาจแดงนี่จะลงอุ่นเครื่องนัดต่อไปกับเรนเจอร์สของสกอตแลนด์ครับวันเสาร์นี้ก่อนจะไปทัวร์อเมริกาสามนัดนะครับยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมเจออาร์เซนอลสามสิบเอ็ดกรกฎาคมเจอเรอัลเบติสของสเปนและ สามสิงหาคมทำศึกแดงเดือดกับลิเวอร์พูล อุ่นกับหงส์เป็นนัดสุดท้ายนะครับก่อนลงเตะคอมมูนิตี้ชิลด์กับแมนซิตี้สิบสิงหาคม พวกตัวทีมชาติที่ไปเล่นยูโรกับโคปาอเมริกาเนี่ยกว่าจะกลับมาสมทบ ก็น่าจะรออีกสองอาทิตย์นะครับ หลายทีมมีปัญหาเดียวกันก็คือพรีซีซั่นปีนี้เนี่ยตัวหลักเข้าค่ายช้าเพราะว่าติดภารกิจทีมชาตินะครับท่านผู้ชมครับ ลิเวอร์พูล กว่าจะได้ตัวกลับมาซ้อมพร้อมหน้าพร้อมตาเนี่ยก็สองอาทิตย์สุดท้ายก่อนเปิดฤดูกาลนะ เพราะฉะนั้นกุนซือใหม่อาร์เนอร์สล็อต ก็คงจะ ไม่มีเวลาปรับแท็กติกอะไรมากมายนะครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ตัวหลักๆที่เข้าค่ายซ้อมมีแค่โมซาร่าวาตารุเอนโดแล้วก็ฮาวิเอเลียตเท่านั้นเองนะครับ หงแดงจะบินไปอุ่นเครื่องที่อเมริกาสามนัด ยี่สิบหกกรกฎาคมเจอเบติสที่พิตสเบิร์กนะครับสามสิบเอ็ดกรกฎาคมพบอาร์เซนอลที่ฟิลาเดลเฟีย สามสิงหา แดงเดือดกับแมนยูที่โคลัมเบียนะ ลิเวอร์พูลกลับมาอุ่นเครื่องนัดสุดท้ายกับเซบีย่าที่แอนฟิลด์สิบเอ็ดสิงหานะครับจากนั้นจะเปิดฤดูกาลนัดแรก ไปเยือนทีมม้าขาวอิปสวิชสิบเจ็ดสิงหาคม ลิเวอร์พูลชุดทัวร์อเมริกาเนี่ยน่าจะขาดตัวหลักหลายคนเลยนะ สองนัดแรกกับเบติสแล้วก็อาร์เซนอลเนี่ยคงจะไม่มีเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับโจโกเมสอเล็กซิสแมคคาลิสเตอร์ก็น่าจะไม่ยังไม่กลับมาหรอกนะครับลุยส์ดิอาสดาวินนูนเยสก็น่าจะยังนะครับแต่เจอแมนยูสามสิงหาเนี่ยอาจจะมีบางคนตามมาสมทบ พวกฟานไดนะครับโคดี้กักโปอิบูโคนาเต้ ดิโอโกโชตาอาลิซงแอนนี่โรเบอร์สันโดมินิกโซบอสไลเนี่ยอาจจะมีลุ้น ลงเล่นกับ Manchester United นะ ในส่วนของ Manchester City แชมป์เก่าก็หนักใจเหมือนกันนะ ปีนี้เนี่ยเราชมครับช่วงต้นฤดูกาลซิตี้ อาจจะมีปัญหาอยู่บ้าง เพราะว่านักเตะไปเล่นทีมชาติกันเพียบเลยนะครับทั้งยูโรทั้งโคปาอเมริกา ซิตี้มีตัวไปเล่นยูโรมากสุดถึงสิบสี่คนนะครับเป็นทีมที่มีนักเตะ ไปเล่นยูโรมากที่สุดเลยในปีนี้นะครับสิบสี่คนนะ รูเบน ดิอาส แบร์นาโด ซิลวาไม่ต้องเล่นพรีซีซั่นเลยนะครับ กลับมาอีกทีก็คือเตะคอมมูนิตี้ชิลด์เลย ส่วนพวกที่เล่นนัดชิงยูโรนะครับโรดรีฟิลโฟเดนคายวอลเกอร์จอห์นสโตนส์ได้พักสามสัปดาห์นะ แมนซิตี้ซัมเมอร์นี้ก็จะไปทัวร์อเมริกาสี่นัดนะครับเจอกับเซลติกยี่สิบสามกรกฎาคมเอซีมิลานยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมบาร์เซโลนาสามสิบกรกฎาคมและเจอกับเชลซีสามสิงหาคมนะ ตัวจากยูโรที่จะไปอเมริกาก็จะมีแค่มาเตโอโควาชิชกับยอสโกกวาดิโอ สองนักเตะโครเอเชียที่ตกรอบแบ่งกลุ่มนะครับ แต่อย่างน้อยซิตี้ยังมีพวกที่ไม่ได้เล่นทีมชาติเข้าค่ายซ้อมเร็วหลายคนนะครับ ทั้งเออร์ลิ่งฮาลันด์แจ็คกรีลิชคาวินฟิลิปส์รวมทั้งออสการ์บ๊อบด้วย วันศุกร์นี้นะครับซิตี้จะบินไปอเมริกาแล้วนะ เป๊ปกวาร์ดิโอลาต้องบริหารทีมให้ดีนะครับ นะใครร่างกายยังไม่ฟื้นเนี่ยเขาไม่เสี่ยงแน่นอน เพราะปีนี้งานหนักรออยู่ แชมเปี้ยนส์ลีกระบบใหม่มีแมตช์เพิ่มนะครับ เพราะฉะนั้นนักเตะ เหนื่อยกว่าเดิมแน่นอน ปีนี้ดูแล้วทีมไหน มีตัวเยอะ มีออปชั่นเยอะทีมนั้นได้เปรียบมากเลยนะครับท่านผู้ชมครับ โอเค ย้ำตรงนี้ว่าพรีเมียร์ลีกฤดูกาลใหม่เริ่ม สิบหก สิงหาคม สิบหก สิงหาแล้วนะครับ อีกแค่เดือนเดียวนับจากวันนี้ <laughs> อีกแค่เดือนเดียวนะครับ ความมันกำลังจะกลับมารออีกแป๊บเดียวครับท่านผู้ชมครับ โอเค วันนี้ก่อนจากกันอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ติดตามเพจเอกราชเต็มหนุ่ยทั้ง Facebook และ YouTube เหมือนเดิม กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ